ชัชชุอร โมกศรี เปิดใจไม่พอใจผลงานตัวเองหลังพ่ายแพ้สหรัฐ โค้ชยะเผยเราเจอปัญหาซะแล้ว ตอนนี้กังวลมาก สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ แต่ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ฝากกดไลค์ กดติดตาม เพื่อไม่พลาดทุกข่าวสารกีฬาวอลเลย์บอลของเรากันนะคะ สำหรับควันหลงการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก สองพันยี่สิบสี่ สัปดาห์แรก ทีมสาวไทยอันดับ สิบสาม ของโลกแพ้สหรัฐอเมริกาอันดับ สอง ของโลก หนึ่งต่อสาม เซต ด้วยคะแนน ยี่สิบสองต่อยี่สิบห้า ยี่สิบห้าต่อสิบเก้า สิบสองต่อยี่สิบห้า และ สิบแปดต่อยี่สิบห้า โดยมีบีมพิมพิชยากกรามที่ทำไปได้ สิบสี่ คะแนน เป็นท็อปสกอร์ของทีม รองลงมานะคะ เป็นชัชชุอร โมกศรีที่ทำได้ สิบสาม คะแนน ส่งผลให้คะแนนอันดับโลกของสาวไทยถูกลบไป ศูนย์จุดแปด คะแนน เหลือ สองร้อยยี่สิบเอ็ดจุดสองศูนย์ ยังคงรั้งอันดับ สิบสาม ของโลกเช่นเดิม และล่าสุดค่ะ ชัชชุอร โมกศรีก็ได้เปิดเผยว่า ก็รู้สึกสนุกค่ะ performance ของทีมก็โอเค แต่ว่าส่วนตัวยังรู้สึกไม่พอใจเท่าไหร่ เพราะว่ามันมีข้อผิดพลาดที่อาจต่อเนื่องไปนิดนึง ทำให้แต้มห่าง ซึ่งไม่พอใจในสิ่งนี้ค่ะ เราเล่นด้วยกันด้วยความสนุก ทุกคนในทีมช่วยกันเล่น ทำให้ได้มาหนึ่งเซตก็รู้สึกดีใจค่ะ ทางด้านโค้ชยานะคะ ก็ยอมรับว่าคู่แข่งทำได้ดีกว่า ในขณะที่สาวไทยก็ยังมีข้อที่ต้องปรับปรุง นอกจากนี้ยังมีความกังวลในเรื่องของตัวผู้เล่นที่บาดเจ็บ แต่คาดว่าผู้เล่นคนอื่นๆจะสามารถทดแทนได้ ก็ต้องยอมรับว่าทีมอเมริกาเขาเสิร์ฟได้ดี และทำให้เราลุกผสมยาก คิดว่าเซตที่หนึ่งและสองเราทำได้ดี พอเซตที่สามที่สี่เขาเสิร์ฟดี เซตที่หนึ่งและสองอีก เปอร์เซ็นต์เสียเขาน้อยลงด้วย อีกอย่างหนึ่งคือเรารับเสิร์ฟไม่ค่อยเข้าจุดเลยลุกผสมยาก เพราะฉะนั้นถ้าเราเล่นโครงสร้างกับเขายาก ก็คิดว่าได้มาเซตหนึ่งก็ยังถือว่าโอเค ยังเล่นได้ดีอยู่ แต่ว่ายังกังวลสำหรับเรื่องนักกีฬาบางคนอาจจะบาดเจ็บนิดหน่อย แอดคิดว่าน่าจะเป็นวิภาวีสีทองนะคะ แต่ว่าสามารถเอาผู้เล่นคนอื่นเข้าไปแทนได้บ้าง ก็ต้องปรับอีกนิดในเรื่องของการรับเสิร์ฟ ในเรื่องของการรับเสิร์ฟจริงๆเราทำได้ดี แต่ว่าความแน่นอนเรายังเสียเป็นบางจังหวะ เลยทำให้เกมสะดุด ทั้งๆที่บางทีเราลุกได้ เราเสิร์ฟเสียเอง ติดต่อกัน สองสาม คนก็ต้องปรับตรงนี้ให้ได้ครับ ด้านแนนทัดดาวนึกแจ้งกัปตันทีมยังมองในแง่ดี เนื่องจากได้หนึ่งเซตจากสหรัฐอเมริกา รวมถึงในภาพรวมแล้วถือว่าทีมเล่นได้ดี ส่วนรวมก็ถือว่าทีมเราโอเค หนูว่าวันนี้มันเป็นวันแรกด้วย อย่างน้อยเรายังได้เซตหนึ่ง แล้วก็เซตแรกอาจจะยังตื่นสนาม พอเข้าไปเล่นจริงๆ ทุกอย่างมันเร็วมากเลย แต่พอเซตสองเราเริ่มจับ เริ่มทำอะไรได้ แต่ก็ต้องยอมรับว่าวันนี้อเมริกาเขาเสิร์ฟดีจริงๆ แล้วก็พอท้ายๆ พอเรารับเสิร์ฟได้ เราในแบบของเราก็เล่นยากมากนะ ในภาพรวมถือว่าดีค่ะ สำหรับนัดต่อไปวอลเลย์บอลสาวไทยจะลงสนามนัดที่สองพบกับเซอร์เบียในวันที่ สิบแปด พฤษภาคมเวลาเที่ยงคืน และทั้งหมดก็คือเรื่องราวที่เราได้นำมาฝากกันในวันนี้ สุดท้ายนี้ฝากส่งแรงเชียร์แรงใจให้สาวไทยของเรากันในนัดต่อไปด้วยนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ